วิธีคัดลอกลิงก์ถ่ายทอดสด เพื่อส่งในกิจกรรมท้าให้ลอง
หนึ่ ง ยกมือขึ้นไหว้
เมื่อถ่ายทอดสดเสร็จแล้ว ให้แตะที่
สอง
จุดสามจุด
ลดมือลง
ใน
สาม
ถ่ายทอดสดนั้น
โน้มตัวไปข้างหน้า
จากนั้นให้แตะที่คัดลอกลิงก์
สี่
ล่างสุด
วางมือราบกับพื้น เหยียดแขนตึง
จากนั้น
ห้า
ให้ไปที่ เฟซบุ๊ก พระแดง ปญฺญาวโร เลื่อนไปที่โพสต์ที่ปักหมุดไว้ แฮชแท็กท้าให้ลอง เลื่อนลงไปที่
พับศอกลง
แสดงความคิดเห็น แตะในช่องเขียนความคิดเห็น แช่ไว้ คำว่าวางปรากฏขึ้น แตะที่วาง ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่ส่ง รูปลูกศรสีน้ำเงิน เป็นอันเสร็จในการส่งลิงก์ท้าให้ลอง